ด่าตำรวจอย่างนี้ด่าหากิน
ด่าตรงไหนวะพี่ รถจะมาจอดรถเนี่ย
คิดจะไม่ ไม่เอา
มาสิวะมาที่ไปเหตุผลนะ
เพียงผม ขึ้นไป
กูไม่ยอมนะกูไม่ได้ผิดนะ
กลับไปถ่ายโยถ่ายโย
กูไม่จับ
ถ่ายโยผมเชิญนะครับ
ตายเลยพี่
เชิญครับ
กูไม่ได้ทำอะไรผิด
ผมเชิญนะ เชิญเชิญ เชิญแล้วคุณเพี้ยงผมทำไม แล้วเพี้ยงผมทำไม แล้วคุณบอกคุณหากินแบบนี้หาคุณทำไม
โยจะทำอะไรผู้หญิงต่อพี่ดูขอร้องล่ะ
มาเฟี้ยงผมทำไมอ่ะ
ไม่ เพราะเขาไม่ผิดพี่สาวเขาก็ไม่ผิดด้วยพี่สาวเขาก็ขี่รถมา
ผมไม่ปล่อยแล้วไงน้องผมไม่ปล่อยแล้วตอนแรกผมจะปล่อยแล้วผมไม่ปล่อยแล้วเปลี่ยนใจแล้วมาพูดหากินแบบที่ใส่ทองมาพูดได้ไง
เขาก็โมโหสิพี่อยู่ดีทำเขาต้องมาเสียเงินสองสามพันน่ะ
จะมาจอดหนูไม่รู้ด้วยนะว่าเล่นไฮโลกันอ่ะ
ฟังนะครับ ถ่ายก็ถ่ายไปนะครับไม่สมควรเอาน้ำมาเฟี้ยงผม
หนูโดนจี้ไหมหนูแค่โมโหอ่ะร้านหนูจะขายไม่ได้สักแก้วเลยอ่ะ
ฟังนะครับ แล้วคุณมาพูดทำไมว่าตำรวจหากินกันแบบนี้ ถ่ายคนนี้ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายคนนี้ไว้เชิญคนนี้ไปด้วยเชิญเชิญคนนี้ไปด้วยเชิญครับผม เชิญครับผมผมไม่สิทธิ์มาถ่ายรูปผมเชิญ ถือไว้ครับเชิญครับ